เคยได้รับข้อความแปลกๆ แล้วเกิดสงสัยกันไหมครับว่า เอ๊ะเบื้องหลังไอ้ข้อความสั้นๆ แค่เนี้ยมันมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่ วันนี้เราจะมาลองสวมบทเป็นนักสืบกันนะครับ มาถอดรหัสข้อความ SMS ที่ดูเพลินๆ เหมือนจะไม่มีอะไรเลย เพื่อจะดูกันว่ามันถูกสร้างขึ้นมาอย่างมีชั้นเชิงแค่ไหน เอาล่ะครับ และนี่คือเคสของเราในวันนี้ ทุกองค์ประกอบในนี้เลยนะ ตั้งแต่ชื่อคนส่งไปจนถึงลิงก์ที่ให้มาเนี่ย ไม่มีอะไรเกิดขึ้นมาลอยๆนะครับ แต่มันคือการเลือกใช้คำที่ผ่านการคิดมาอย่างดีแล้ว เพื่อเป้าหมายบางอย่าง เรามาเริ่มเจาะลึกกันเลยดีกว่า
เราจะเริ่มจากส่วนแรกสุดที่เห็นกันก่อนเลยนะครับ นั่นก็คือตัวตนของผู้ส่งข้อความนี่แหละ
ชื่อผู้ส่งคือมุนมุนส์อืมคำถามแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวเลยก็คือ นี่เป็นชื่อที่น่าเชื่อถือหรือเปล่า มันคือชื่อบริษัทเหรอ หรือว่าเป็นแค่ป้ายชื่อที่ใครจะตั้งอะไรขึ้นมาก็ได้ ในทางเทคนิคแล้วเนี่ยนะครับ สิ่งนี้เขาเรียกว่า sender ไอ ดี มันก็คือชื่อหรือเบอร์โทรที่โชว์ในช่อง from หรือจากนั่นแหละครับ ซึ่งส่วนที่น่าสนใจและก็น่ากลัวในเวลาเดียวกันก็คือ ผู้ส่งสามารถปรับแต่งชื่อนี้ได้ตามใจชอบเลย บริษัทจริงๆ ก็ใช้เพื่อสร้างแบรนด์ให้คนจำได้ แต่ในทางกลับกันใช่เลยครับ พวกมิจฉาชีพก็ใช้มันเพื่อปลอมตัวเป็นคนอื่นได้เหมือนกัน เอาละเราดูคนส่งไปแล้ว ทีนี้มาถึงส่วนที่สนุกขึ้นอีกนิดดีกว่า นั่นคือเนื้อหาของข้อความ มาถอดรหัสกันดูครับว่า เขาใช้ภาษาและจิตวิทยาอะไรมาโน้มน้าวเรา เปิดมาคำแรกก็ดึงดูดสายตาได้ทันทีเลยนะครับคำว่าอ่านด่วน การใช้คำว่าด่วนเนี่ยเป็นเทคนิคคลาสสิกสุดๆ เลยนะครับ มันสร้างความรู้สึกเร่งรีบ หรือที่เราเรียกกันติดปากว่า FOMO อะครับ Fear of Missing Out คือกลัวว่าจะพลาดของดีๆ ไป และพอเรารู้สึกแบบนั้นปุ๊บ สมองส่วนที่ใช้คิดวิเคราะห์ มันจะทำงานช้าลง แล้วมันจะกระตุ้นให้เราอยากจะลงมือทำอะไรทันที โดยที่ยังไม่ได้คิดให้รอบคอบเลย ต่อมาคือวลีเด็ดที่ สอง ครับ ฝากคนละครึ่ง ฟังแล้วคุ้นๆหูใช่ไหมครับ แน่นอนว่าต้องคุ้นอยู่แล้ว เพราะว่าวลีนี้จงใจเลียนแบบชื่อโครงการของภาครัฐที่คนรู้จักกันดีมากๆ นี่เป็นกลยุทธ์ที่ฉลาดแกมโกงเลยนะ คือเหมือนกับไปยืมความน่าเชื่อถือของโครงการที่คนไว้ใจ มาทำให้ข้อเสนอของตัวเองเนี่ยดูดีดูปลอดภัยขึ้นมาทันทีในสายตาของคนรับ และนี่คือหมัดฮุกสุดท้ายของข้อเสนอนี้ครับ ยิ่งฝากยิ่งคืน โห ฟังดูดีมากเลยใช่ไหมล่ะ ข้อเสนอนี้มันเข้าข่ายดีเกินจริงแบบคลาสสิกเลยครับ มันถูกออกแบบมาเพื่อจี้ใจดำกระตุ้นความอยากได้ดีลสุดคุ้มของเราโดยเฉพาะเลย และไอ้ความหวังที่จะได้ผลตอบแทนสูงๆ แบบนี้แหละครับ ที่มักจะทำให้เรามองข้ามความระมัดระวังไปอย่างง่ายดาย เอาละครับ เราเห็นตัวตนผู้ส่ง เห็นเหยื่อล่อแล้ว ทีนี้มาดูส่วนที่สำคัญที่สุดและอาจจะอันตรายที่สุดของข้อความนี้กัน นั่นก็คือ ยู อาร์ แอล หรือลิงก์ที่เขาแนบมาด้วย และนี่แหละครับ คือกับดัก คือประตูที่ข้อความนี้ต้องการล่อให้เราเดินเข้าไป Link เอส เอ็ม เอส หก ดอท คอม สแลช เอ็กซ์ เอช บี โอ เรามาลองชำแหละลิงก์นี้กันดูนะครับ จะเห็นสัญญาณอันตรายเพียบเลย อย่างแรกเลย ชื่อโดเมน sms หก ดอท คอม มันไม่เห็นจะเกี่ยวอะไรกับชื่อคนส่งมุนมุนหรือชื่อโปรเฮงยี่สิบสี่เลยสักนิด สอง คือชื่อ sms หกนี่มันดูธรรมดามากๆ ดูไม่มีความเป็นมืออาชีพเลย และสุดท้ายดูส่วนท้ายของลิงก์สิครับ slash exhelbo เป็นตัวอักษรสุ่มๆ ที่ไม่มีความหมาย ซึ่งนี่เป็นสัญญาณคลาสสิกเลยของลิงก์ที่สร้างขึ้นมาชั่วคราวหรือไม่ก็ประสงค์ร้ายนั่นเอง การคลิกลิงก์แปลก ๆ แบบนี้เนี่ยอาจจะนำไปสู่เว็บไซต์ที่ทำหน้าตาเลียนแบบเว็บจริงเพื่อขโมยข้อมูล หรือที่เราเรียกว่า phishing นะครับ หรืออาจจะมีการแอบดาวน์โหลดโปรแกรมร้ายๆ ลงเครื่องเรา หรือที่แย่ไปกว่านั้น อาจจะนำไปสู่การหลอกลวงทางการเงินโดยตรงเลยก็ได้ครับ เอาละครับ หลังจากที่เราวิเคราะห์กันมาทั้งหมดแล้วเนี่ย เรามาสรุปบทเรียนกันดีกว่า ว่าเราได้เรียนรู้อะไรจากข้อความสั้นๆ แค่ข้อความเดียวกันบ้าง จริง ๆ แล้วเราสามารถสรุปกระบวนการทั้งหมดให้กลายเป็น สาม ขั้นตอนง่าย ๆ ในการตรวจสอบ SMS ได้เลยนะครับ หนึ่ง. เช็คคนส่งก่อนเลย เป็นชื่อที่เรารู้จักและไว้ใจหรือเปล่า สอง. อ่านข้อเสนอ เขาพยายามจะเร่งเร้าเราไหม หรือมันดูดีเกินจริงไปหรือเปล่า และสุดท้ายขั้นที่ สาม ตรวจสอบลิงก์ไอ ยู อาร์ แอล ที่ให้มาเนี่ยมันดูน่าเชื่อถือ และสอดคล้องกับคนส่งหรือไม่ และทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นชัดเจนเลยนะครับว่า เรื่องนี้มันไม่ใช่แค่เรื่องของสแปมที่น่ารำคาญ แต่มันคือบทเรียนสำคัญมากๆเกี่ยวกับทักษะการรู้เท่าทันสื่อดิจิทัลเลยครับ การที่เราสามารถวิเคราะห์ข้อความพวกนี้ได้เนี่ย มันกลายเป็นทักษะจำเป็นไปแล้วสำหรับการใช้ชีวิตในโลกออนไลน์ให้ปลอดภัย ดังนั้นคำถามทิ้งท้ายสำหรับวันนี้ก็คือ ครั้งต่อไปที่มีข้อความแปลกๆ แบบนี้ส่งเข้ามาเนี่ย เราจะมองว่ามันเป็นแค่สแปมที่น่ารำคาญ หรือจะมองว่ามันเป็นปริศนาชิ้นหนึ่ง ที่รอให้เราถอดรหัสกันครับ